ส่งงานต่ออีกคันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นไททันนะครับ ปี 2023 นะครับ 4 ประตูใหม่ป้ายแดงเลย ก็ติดตั้งเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ เรามาดูงานติดตั้งกันเลยนะครับ การเดินสายนะครับว่าติดตั้งแบบไหนนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีข้อพิเศษอยู่เห็นไหมครับ การเดินสายจะอยู่ตรงนี้เลย จะมีกล่องตรงนี้เห็นไหม เราจะขึ้นให้อยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมครับ สนิทเหมือนเดิมทุกอย่างอยู่ตรงนี้เลยครับดูมุมครับ ดูมุมงานติดตั้งนะครับ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเสียบกับช่องจุดบุหรี่เห็นไหมครับ กับช่อง USB นะครับ เก็บให้เรียบร้อยเลยตามขอบนะครับหลบสาย Airbag ให้เรียบร้อย แล้วก็กล้องหลังนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อยู่ภายในทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่โดนน้ำแน่นอน เพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆครับจะมีกล้องถอยในตัวอยู่แล้ว ก็เก็บไว้ในห้องโดยสารได้เลยนะครับ เป็นรุ่นที่สามารถเก็บไว้ในห้องโดยสารได้เห็นไหมหมุนได้ไม่ต้องเป็นแบบลูกเต๋าแล้วก็ยึดติดแบบ 3M เลยนะครับ ไม่ทิ้งคราบกาว ไม่หล่นไม่ร่วงนะครับ ต่อมามาดูมุมมองกล้องหน้านะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลยสวยๆแบบนี้เลย เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เกะกะนะครับ ใครสนใจนะครับ งานติดตั้งแบบนี้นะครับ ก็สามารถนัดคิวแล้วก็ เราก็จะเข้าติดตั้งให้ถึงที่นะครับ สนใจนะครับ หรืออยู่นอกเขตพื้นที่ก็สามารถทักเข้ามาดูก่อนได้นะครับ ถ้าเราไปติดตั้งให้ได้ก็จะเข้าติดตั้งให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับสวัสดีครับ